นี่คือกีฬาโปรดของน้องยอส
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราเซตตรงนี้เป็นสนามซ้อมบาส ขอลองดูหน่อยซิว่าฝีมือของน้องยอชเป็นไง เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เช็ดแป้นเช็ดอะไรเลยนะ ขอบเขิบแป้นไม่มีเลยนะ
รวบเดียวเลย
ซุบ ดำลงมาเลยซุบลงไปเลย
หรือว่าฟุกหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ฟุกหรือเปล่าเนี่ยของจริงครับผม ของจริงนะของจริง
เป็นยังไงเป็นยังไงเอาดูสิ
มา
ของจริงนะฮะ
ของจริง
10 ลูกก็ลงแบบนี้ครับผม
โอ้โห
ลูกต่อเลยครับผม
ของจริง
อะไรนะ ไม่ใช่ปัญหานี่คุณ
ดูครับ
มาดูเอามาดูปุ๊บ เอายอดไหนดูน้องยอดสิดูน้องยอด พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราไม่ให้ซ้อมกันเยอะเราเข้ากติกาเลยกติกาของเรา
กติกาของเรา
กติกา
กติกาดีกว่าครับผมไก่มันนอนแข็งอยู่
กติกา เอางี้ดีกว่า สุดท้ายไม่ต้องถามคำถามแล้ว
ค่ะ
ดวลกันเลย คือถ้าพี่ไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าพี่รังแกเด็ก เอาแบบตัวกระเลยกระลาดไปดีกว่า
เอา
ตัวเหรียญทองมาจากโรงเรียน
เรียนตัวประจำโรงเรียนเดี๋ยวน้องยอดจะต้องดวลกับพี่ตั๊ก
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าคนละกี่ลูกดี 5 ลูกค่ะคนละ5ลูก
5 ลูก ค่ะ
ใครได้มากสุดหรือว่าชุด ลูกบาสเนี่ยครับแป้นมากที่สุดชนะไปเลย
คนละ5ลูกเราจะมีให้คนละ5ลูกเท่านั้นสลับกันยิงคนละครั้งนะคะแล้วก็ใครได้คะแนนมากที่สุดจะชนะไปสำหรับเกมนี้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยคุณตัวโตกว่าน้องเขาเล็กให้น้องเขาอยู่
ครับหัวหน้า ผมจะต่อให้น้องยอด
ต่อยังไง
อยู่ตรงนี้
ฮะ
ผมอยู่ตรงนี้
อันนั้นไม่เรียกต่อเขาเรียกเอาเปรียบ คุณอยู่ตรงนี้
นายคนนี้ต่อเอาไปว่าคุณตั้ง
อ่ะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ไปโชว์ใครชนะได้โยนก่อน
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงอ่ะไปตั้งเล่นก่อน
โอเค อะไรวะ
พอนะครับ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้ย อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับคุณเข้าที่คุณตั๊กอย่าไปโชว์ลีลามาเข้าที่ลูกที่หนึ่งของคุณตั๊กลูกที่หนึ่ง ไปโอ้ย
เป็นไง เด็กที่ก็กลัวเลย
อย่าไปโค
พร้อม
โชว์เด็กเก่งเหลือเกิน
ลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งของคุณตั๊ก
เอางี้ พี่ตั๊กหนูพูดกับพี่อย่างเดียวที่หนูไม่แข่งกับเด็กเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
ถ้าเราชนะเสมอตัว ถ้าเราแพ้นี่ครับ
เอาเรามาดูกันดีกว่าว่าลูกที่หนึ่งของคุณตั๊กจะเป็นอย่างไรเชิญ
ขอต่อให้เลยดีกว่าตรงนี้เลย
เอาอะไรก็เอาเถอะ
จริงป่ะ
จริง
ระยะขนาดนะแซ่
พอ
เอามาดูกันค่ะลูกที่หนึ่งของคุณตั๊ก ลูกที่ของตั๊กไม่ได้คะแนนค่ะน้องยอชค่ะ ลูกที่หนึ่งของน้องยอช อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยทำไม
ใจชื้นไปเยอะเลย
อ่อยให้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ซ้อมสองลูกได้ยังไงเนี่ย โอเคโอเคนะ
พร้อม
เอามาดูลูกที่สองของคุณตาค่ะ ไม่เข้า ยอดใจเย็นๆลูกใจเย็นๆไม่เข้าเรามาดูลูกที่สองใจเย็นนะลูกนะลูกที่สองของน้องยอด น้องยอดนำไปก่อน 1-0
ไอตอนซ้อมน่ะเก่งจัง
เอามาดูลูกที่สามนะคะลูกที่สามของคุณตั๊ก
ตอนแร
ไม่ได้
กเขาก็ให้เอาตรงนี้เก่งเหลือเกิน
ตั๊ก
ผมก็จะมาให้ต่อให้น้องอีกหน่อย โททานโทษถุย
ผิดระยะตั๊กผิดระยะอ้าวมาดูกันลูกที่สาม ลูกที่สามของน้องยอชนะคะ ว้าย ไงลูก
ตรงนู้นมันไกลไปนิดนึง
ผิดระยะมันผิดระยะ
พูดไม่ถึง
ไม่ใช่ระยะขนาดเอ้ามาดูลูกที่สี่ของคุณตาค่ะ
รู้มือละ
อะไร
ต่อไปนะ5 ลูกติดเอาจริงๆ
เดี๋ยว เราให้แค่5ลูก
อะไรฮะ
ให้แค่5มาตะเกีย4แล้ว
อะไร
ยังไม่ลงสักลูกเลย เราให้แค่5อะไรล่ะเราให้5ลูก
ใครถึง5ก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ให้แค่5ลูก
คนละ5 ลูก
ถึง5ชนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่
ถึง5ชนะไม่เอาไม่เอา
ลูกที่4ของน้องยอชเอาเลยลูก
มีโอกาสพูดเพื่อเสมอ
ใช่คุณตั๊ก เพราะตอนนี้
แล้วต้องแช่งน้องแช่งมันยอดให้ไม่ลงลูกสุดท้าย
ผมบอกเลยนะทุกอย่างเนี่ยดึงเกมอยู่นะเนี่ย
โอ้ย
เอาจริงๆดึงเกมอยู่
โอ้ ย
นี่มันสุดทางแล้วค่ะ
<laughs> อะไรฮะ
นี่มันสุดทางแล้วค่ะ
อย่าดึงนาน
โอ้เลยขา
ลูกที่5ค่ะ
ดึงเกมอยู่เนี่ย
ลูกที่5ลูกสุดท้ายชุดเพื่อเสมอต้องลงต้องลงเท่านั้นถ้าไม่ลงแพ้เลย
ต้องให้น้องมันชุดอีกไหม
ฮะ
ต้องให้น้องมันชุดอีกไหม
อย่าดีกว่า
คุณอะไรอ่ะมันง่ายๆมากเนี่ยแค่นี้ คุณอะไรอ่ะ มันเลย easy
ผมขอถามคุณได้ไหม ถ้าไม่แข่งล่ะ
ขอดูลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายของยอสหน่อย นี่เดี๋ยวนะลูกสุดท้ายของน้องยอสคุณตั๊กมาดูลีลาน้อง
ครับ
ลูกนี้น้องยอสจะชูท่าพิเศษทำไมครับ
หมายความว่า
ถ้า
หันหลังชุด
ดูเขาจะชูแบบนี้เหรอครับอย่างนี้เลยใช่ไหมเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
ดูดูดู
อย่าหยามพี่มากไปกว่านี้เลยลูก
หยาม หยาม หยามมันเข้าไป หยามมันเข้าไป
อ้าวลูกที่5ของน้องยอสชุดเลยลูก
คุณผู้ชมเห็นอะไรหรือยัง บอกเลยว่า เด็กเนี่ยเขาไม่อยากทำหนูบอกเลยว่าไอ้คนที่ดึงเกมมันไม่ใช่ผู้ใหญ่นะเด็กมันดึงเกมอยู่นะครับ เพราะว่าคนบ้าอะไรชุดข้างหลังนี่ก็ลง บ้าไปแล้ว
เดี๋ยวคู่กรณีเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยคู่กรณีหน่วย
สงสัยว่าเพราะเรา
เด็กมันดึงเกม
เด็กมันดึงเกม
ไม่ใช่เรานะดึงเกม
น่าช้ามากตอนนี้
สรุปนะคะเกมนี้นะคะน้องยอชนะค่ะวันนี้นะคะบ้านน้องยอนะคะได้ไปทั้งหมด3เหรียญได้เปิดโบนัส3ครั้งค่ะ
เชิญค่ะข้างบนมาลูกข้างบนวางไม่ได้เลย อ้าวขึ้นมาบนนี้นะคะตอนนี้เป็นช่วงของเราของโบนัสค่ะมีโบนัส3ครั้งด้วยกันโอกาส3ครั้งครั้งแรกเลือกเลยไปไหนดี
อะไรดี
3G ครับ
ครั้งที่2ต่อเลยค่ะป้ายไหนดี
1 2 3
5,000 บาท
10,000 บาทแล้วนะครับน้องยอดที่ได้ไป
โบนัสครั้งสุดท้ายค่ะโบนัสครั้งสุดท้ายเลือกให้ดีป้ายไหนดี
CP ครับ
ผลิตภัณฑ์ CP
1 2 3
ได้เฉลยเลยค่ะพี่กบอยู่ไหนเอ่ยนี่
ตกอยู่ที่น้ำปลาแท้ปลาปลาหมึกนะครับผม
เชิญตรงกลางค่ะ วันนี้รับไปไม่น้อยนะคะบ้านน้องยอสรับโบนัสจากเราไป
10,000 บาท
วันนี้นะคะเชื่อว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ คนได้เห็นความสามารถของเด็กคนนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะ
ครับ
ชื่นชมเขาด้วยก็คือเขาเป็นเด็กกตัญญูเขาทำงานมาได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ภูมิใจตัวเองยังไงบ้างลูก
ก็ได้ทำงานครับทำงานหาเงินให้พ่อแม่ครับ
ครับ
แล้วก็แม่ก็เอาไปเก็บในธนาคารไว้ให้ผมเรียนหนังสือครับ
อ๋อคุณแม่ก็เอาไปเก็บไว้ให้ผมเรียนหนังสือ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณโจ้กับคุณปุ๊นะฮะประทับใจในตัวน้องยอดบ้างครับ
คือเขาเป็นเด็กดีอะค่ะเขาเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยทานอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบไม่ค่อยแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเตรียมเสื้อผ้าไหนให้ใส่ก็คือใส่อันนั้นไม่ได้แบบว่าเจ้าสำอางนู่นนี่นั่นอะไรอยากได้อันนี้อันนี้จะไม่อะไรเงี้ยเป็นคนขี้เหนียวขี้เหนียว <laughs> เป็นคนเก็บเงินเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือตังค์ของเขาจะไม่ค่อยจ่ายจะจ่ายตังค์ของพี่ก่อนให้หมดก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วตังค์ของตัวเองเขาเก็บไว้เหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่
ในเรื่องของการทำงานน้องยอชเป็นเด็กที่ค่อนข้างตั้งใจทำงานคนหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ประทับใจอะไรในจุดนี้ของน้องบ้าง
ก็เหมือนบทละครนะครับเขาจะแบบ ใจถีบตัวเองอ่ะโดยเราที่ไม่ต้องบอกเลยว่าเราจะต้องท่องบทนี้นะคือว่าเอ้ยพี่โจ้ขอดูบทนี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
คือเขาจะ request เองเลยตรงนี้ประทับใจมาก
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบในการทำงาน
ครับ และหนูเชื่อเหลือเกินนะครับหัวหน้าว่า น้องยอสนะครับเด็กในวันนี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องยอสนะครับพี่อุและพี่โจขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม้วันเด็กปีนี้ได้เจอเด็กน่ารักน่ารักนะคะแล้วหวังว่าเด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านทุกคนก็จะเป็นเด็กน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอยากจะบอกว่าแพ้หรือชนะไม่ได้แปลว่าใครรักใครมากกว่ากันนะคะแต่ที่เราขอท้าประลองศึกเพราะเราอยากเห็นทุกคน
ใช่
รักกันให้คึกคักรักกันให้ลึกๆใน
ศึกสอง
โพลีพลัสจัดให้